ต่อมานะคะเรามาดู การทำพีชคณิตของฟังก์ชัน พีชคณิตของฟังก์ชันคืออะไรก็คือการบวกลบคูณหารฟังก์ชันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรามีฟังก์ชัน x ในรูปพิกัดแบบนี้ เรามีฟังก์ชัน g ในรูปพิกัดแบบนี้ เขาให้หานะคะฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g การที่ฟังก์ชันจะบวกกันได้นะคะ การที่ฟังก์ชันจะบวกลบคูณหาร กันได้นะคะ เราจะต้อง มีโดเมนของฟังก์ชันนะคะ f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ก่อนนะ ก็คือมี x เหมือนกันนั่นแหละ เราถึงจะบวก y ได้ โอเคปะดังนั้นฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g ตัวไหนที่มี เหมือนกันเราก็จับคู่กันนะคะ ตัวนี้มี x เหมือนกันเห็นปะ1เหมือนกัน2มีคู่ไหมคะ ไม่มี 3 มีคู่ 5 มีคู่ไหม ไม่มี 7 มีคู่ อันที่ไม่มีคู่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น มาดูฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g การที่ฟังก์ชันจะบวกกันได้ อย่างที่พี่บอกโดเมนต้อง intersect กัน หมายถึงค่า x ต้องเหมือนกัน เราจับคู่เลยค่ะ ค่า x ที่เราได้จะได้เหมือนเดิม 1 เขียนรอไว้เลย ตัวนี้ค่ะ เอา y มาบวกกัน 2 บวก 4 เป็น 6 แบบนี้ง่ายๆเลย ตัวต่อไปเขียน 3 รอเอาไว้ เพราะ x เราจะไม่เปลี่ยนแต่ y เปลี่ยน นึกออกป่ะ ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันของ x ก็คือ y ไง ฟังก์ชันของ gx ก็จะเป็น y เช่นเดียวกัน ดังนั้น x ไม่เปลี่ยน y เปลี่ยน 4 บวก 10 เป็น 14 ตัวตัดตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็น 7 กับ 8 บวก 11 ก็เป็น 19 ต่อมาเขาให้หาฟังก์ชัน f ลบฟังก์ชัน g เหมือนเดิมค่ะ เงื่อนไขเดิมเลยคือ x ไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ y จะเป็นตัวที่เปลี่ยนเอง ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชันเนี่ยต้อง intersect กันซะก่อน ก็คือ x เหมือนกัน เอา y มาลบกัน ดังนั้น f ลบ g ก็ต้องเอา 2 ลบ 4 ค่ะ 2 ลบ 4 ได้เลยคะ ได้ลบ 2 ถ้าใครไม่คล่องตั้งทด อย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีใครว่ากระดาษเราถูกไหม ต่อมาเรามาดู 3 ค่ะ 4 ลบ 10 ค่ะ ได้เลยคะ ลบ 6 ถูกต้องไหม ต่อไป 7 ค่ะ มาดู 7 8 ลบ 11 ค่ะ 8 ลบ 11 เหลืออะไรคะ ลบ 3 ถูกไหม ต่อไปเขาให้หาฟังก์ชัน f คูณกับฟังก์ชัน g ง่ายๆเลยค่ะ x ไม่เปลี่ยนเราเขียน x ไว้เหมือนเดิม y เปลี่ยนค่ะ เอา y มาคูณกัน 2 4 8 4 10 เป็น 4 10 7อ่ะ มาดูที่ x เป็น 7 นะคะ8คูณ11 เป็น 88 นะคะ ต่อมาฟังก์ชัน f หารด้วยฟังก์ชัน g ค่า x ของเราไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ y เปลี่ยนเอา f หาร g ค่ะ 2 หาร 4 ได้1ส่วน2ทันปะ ต่อไปค่ะ 4 หาร 10 ตัดกัน 2 2 4 2 5 10 ได้2ส่วน 5 ตัวสุดท้ายค่ะ 8 หาร 11 ก็ได้8ส่วน 11 โอเคป่ะ มาดูกันที่โจทย์ข้อนี้นะ โจทย์ข้อนี้บอกฟังก์ชันมา 2 ฟังก์ชันถูกปะคราวนี้ให้หาฟังก์ชันที่บวกกัน ลบกัน คูณกัน หารกันเหมือนเดิมเราเช็คนะคะ โดเมนของฟังก์ชัน f เนี่ยจะต้อง intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ซะก่อน เราต้องหานะคะ โดเมนของฟังก์ชัน f ในที่นี้เราแทนได้ทั้งบวกลบ0หรือเปล่า ใช่ ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f เนี่ยก็คือจำนวนจริง นั้นโดเมนของฟังก์ชัน g อะคะเช่นเดียวกันถูกไหมเราแทน x เป็นอะไรก็ได้ถูกไหมคะ เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน จำนวนจริง intersect จำนวนจริงก็ได้จำนวนจริงถูกปะ ดังนั้นเราทำได้เลยนะคะ ข้อนี้เราทำได้เลย ฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g เป็นไงคะ เอา f บวก g ไปเลย อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เรียงดีกรีนะคะ ได้ x ยกกำลังสองเราเปิดวงเล็บเลยค่ะ เปิดวงเล็บได้เลยคะ x ยกกำลังสองบวก 3x ลบ9ทันไหม เนี่ยเปิดวงเล็บได้เลย ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันลบกันบ้างนะคะ ฟังก์ชันลบก็คือตั้งเลยค่ะ ฟังก์ชัน f ลบฟังก์ชัน g ถ้ามีเครื่องหมายลบต้องระวังดีๆนะคะ ต้องตั้งวงเล็บไว้ดีๆ ดังนั้นเราต้องเปิดวงเล็บค่ะ พี่ขออนุญาตลบโดเมนออก เปิดวงเล็บเลยค่ะ 3x ลบ5คูณลบเข้าไปค่ะ ลบ x ยกกำลังสองบวก4จากนั้นเราเรียงดีกรีได้ลบ x ยกกำลังสองบวก 3x ลบ1โอเคปะฟังก์ชันคูณกันบ้างค่ะ 3x ลบ5คูณกับ x ยกกำลังสองลบ4แบบนี้นะคะ คูณทีละตัวกลายเป็น 3x ยกกำลัง3ลบ 12x ลบ 5x กำลังสองเนี่ยคูณไปเรื่อยๆนะคะ บวก 20เราจะได้ 3x ยกกำลัง3เรียงดีกรีนะคะ ลบ 5x กำลังสองลบ 12x บวก 20 ต่อมานะคะ ฟังก์ชันหารกัน ก็เอาฟังก์ชัน f ส่วนด้วยฟังก์ชัน g แค่นี้เองหารกันไม่ได้ตัดกันไม่ได้เราก็เอาไว้แบบนี้โอเคป่ะแต่ว่าข้อนี้นะคะเราต้องดูดีๆส่วนของเราจะเป็น0ไม่ได้ดังนั้น x จะต้องไม่เท่ากับ2หรือลบ2เพราะเมื่อแทน2กับลบ2ลงไปใน x จะทำให้ส่วนเป็น0นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ